นะครับแล้วก็ พี่น้องที่มาจากชุมชนทุกชุมชนนะครับที่ร่วมมือ
อาจารย์นี่อ่า ถ่ายหนูด้วย
อยู่
ร่วมใจกันมาในวันนี้นะครับนอกจากนี้ข้างหน้าของเรานี้เป็นจุดรับของที่ระลึกทำยังไงจุดรับของที่ระลึกตรงนี้ได้ครับ
อยู่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย อ๋ออยู่หนองจอกกรุงเทพเนาะ อืม
หลังจากร่วมงานภายใน
หนองหนองจอกนี่ไป
ศูนย์ประชุมใหญ่หอประชุมใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงบ่าย
ไปตรวจร้านเกมบ่อย
อ๋
นะครับเมื่อ
เออ
อ
มา
บ่อยมาก
มาสามารถรับ
เพราะเขาขอเขาขอเปิดร้านเกมกับ
ของที่ระลึกที่จุดนี้ได้นะครับ
คาราโอเกะเยอะ
โอ้ของที่ระลึกนี่
เยอะเยอะมาก
เรียกว่ามีความสวยงามงดงามทีเดียวครับ
ว่าตรงนั้นมันมีมหานคร
ใช่ใช่ใช่
เป็นของ เลอค่า
ใช่
แถวนั้นแหละ
สำหรับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้น
ใช่มันมีเยอะ
ของที่ระลึกตรงนี้นะครับก็
อันนี้อะไรข้าวยำเหรอ
ของที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
สมุนไพรไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ
อ๋อ
มอบให้สำหรับ
ฮะ
สำหรับ
ไหนข้าวยำอ่ะ
ผู้ที่อยู่
ถ้าไม่รู้จักข้าวยำแล้วก็อย่าไปน้องจอก
สิบเอ็ดโมง
ร่วมงานในวันนี้นะครับซึ่งจะมอบให้ตั้งแต่เวลา
<laughs> เออ อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะเขากินกันทั้งนั้นแหละ
นาฬิกา นาทีเป็นต้นไปนะครับ
อันนี้ข้าวยำ
คนละอันกัน
เพราะฉะนั้น
เหรอคนละอย่างกันนี่เหรอ
ใช่ใช่
ข้าวยำภาคใต้นะใครๆก็บอกว่าข้าวยำก็มีน้ำบูดูบอก
ที่ระลึกตรงนี้นะครับก็ได้จัดสรรสำหรับทุกคนนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ
เหรอ
ภาคกลางไม่มี
อ๋อไอไอไอผมนี่มันอยู่สงขลาไง
ลองชิมดูบ้าง เดี๋ยวเรากินข้าวยำภาคกลางบ้าง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เขาบอกตอนเนี้ยรับคูปอง
สำหรับนักเรียนลูกไปหอประชุมใหญ่ก่อนนะลูกนะ
ไม่ได้รับคูปองกันทีอ่ะ
ก็ ในการร่วมงาน
ข้าวยำอร่อยอยู่แล้ว
รวมพลังทางศาสนาก่อน
มีมีค่ะอันนี้ข้าวยำอันนู้น
ที่เป็นที่
เดี๋ยว
แกงแกงยำ
เป็นมงคลสำหรับลูกๆทุกคนนะครับก็
ในแกงอ๋อแกงแกงธรรมดา
ตอนนี้ ก็เห็นว่าชุมชนแต่ละชุมชนบางตานะครับเพราะว่าตอนนี้ศาสนิกชนทุกศาสนาทุกชุมชนทุกคนทุกแห่งที่มาร่วมงานในวันนี้
แกงมัสมั่น อร่อย นี่ข้าว ข้าวไว้ทำข้าวยำ
ได้เข้าไปสู่พิธีรวมพลังทางศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์ณหอประชุมใหญ่นะครับซึ่งเป็นพิธี
ทางโน้นเหรอ แล้วมันมันแปลก แปลกกว่าภาคใต้ตรงไหนอะ
เป็นมหามงคลเรียกว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของทุกๆคนที่จะมา
ภาคใต้ภาคใต้มันมีน้ำบูดูแต่อันเนี้
เออเออ
ร่วมกัน
ยมัน
เออไม่น้ำ
แสดง
ไม่มีน้ำ
บูดู
ความจงรัก
บูดู
อ๋อไม่มีน้ำบูดู
ภักดีต่อ
แต่มันอร่อยกว่าทางภาคใต้
องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในวันนี้ครับ
มันยังไง
ครับแม้ว่าเราจะ
มันอยู่ทำไมล่ะ
ไม่มีน้ำบูดูแต่อร่อยกว่าน้ำกว่าภาคใต้เหรอ
นะครับ เชื้อชาติต่าง
ประกวดชนะอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ
เหรอแล้วเขา
แต่ว่าเราก็มีศูนย์รวมจิตใจ
แล้วเขาใส่น้ำอะไรแทนอ่ะ
ความสมัคคีได้นะครับ
ใส่น้ำมะนาว
ใส่เรียบร้อยไป
ก็คือ
น้ำปลา
อ๋อ
ในนั้นเลยไม่ต้องมาน้ำ
แม้ว่าวันนี้เราได้
น้ำ
บูราดอะไร
มารวมพลังทางศาสนา
อืมดีกว่าน้ำบูดูอีกเนาะ
สร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติ
ดี
ไม่งั้นจะได้ระดับประเทศได้ยังไง
สมเด็จพระนางเจ้า
หนูจะได้
พระบรมราชินีนาถนะครับเนื่องใน
ได้ยังไงเดี๋ยวถ้าไปชิมแล้วก็
อืม
โอกาส พระชนมเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานะครับ
ได้เอาคืน
กินอย่างนี้
ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะครับทุกคนนะครับไม่ว่าจะนับถือ
อืม โน่นนั่ง
เขาบอกว่า
ศาสนาใดก็แล้วแต่
โน่นนั่งกินสบายนะนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ดีอย่างหนึ่งข้าวยำภาคกลางเนี่ย
เราอยู่ กันด้วยความเป็นสุขด้วยความ
เพราะ
ผักน้อย
สมานฉันท์ในประเทศแห่งนี้ในประเทศ
อ๋อ มัน
เรา
นี้
แพงอ่ะทำไงอ่ะ
เราเราเน้นสมุนไพรเข้าไปในเม็ดข้าว
พระบารมีที่พระองค์ทรงปกเกล้า
เอาเหรอ
ทำให้ปวงชนชาวไทยได้อยู่กันเป็นสุขในทุกวันนี้ครับนะครับ
เอาข้าวนี่มันจะมี อ๋อ คือ
ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญ
คือแทนที่จะใช้ผักเราก็ใช้สมุนไพรใส่เม็ดข้าวไปเลย
อันนี้ใส่
ทางเข้าไป
เออมันก็แปลกดีนะเนี่ย
ยังหอประชุมใหญ่นะครับ
นี่มึงเคยได้ยินนะเนี่ย
ส่วนท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ขอเรียนเชิญได้นะครับที่หน้าหอประชุมใหญ่
กินข้าวยำมาเยอะแล้วนะ เวลาคนทางใต้มาเนาะมันจะอยู่ทางนู้นน่ะ
จะมี
นี่เราก็มาอีกแต่ไม่มีข้าวยำวันเนี้ย
จุดบริการให้ลงทะเบียนนะครับสำหรับท่าน
อันนี้
ไม่มี
ที่มาร่วมงานนะครับขอเรียนเชิญได้ณตอนนี้เลยนะครับผม
ที่ถ้าครบเครื่องนะต้องมีสะเดาน้ำปลาหวานด้วย
อืมใช่ใช่
ก็เดินตรงไปเลยนะครับเดินตรงไปที่หอประชุมใหญ่
นี่ไม่ไหวสะเดาเลยที่งานอย่างเงี้ย
สะเดาน้ำปลาหวานใช่
ในขณะนี้ก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับ
ทำไมค่อยเซ็นรับตังค์อ่ะ
ฮะ
ค่อยเซ็นรับเงินไง
ศาสนิกชนทุกศาสนานะครับ
อ๋อ
หนูยังไม่กล้าระบุเลยเนี่ย
ที่จะมาร่วม
วันเดียวเอง
ในวันนี้นะครับ
มาแป๊บเดียว
ก็ได้จัดเตรียมไว้สำหรับทุกท่านนะครับมีที่นั่ง
ยังนั่งขายยังไม่ได้อะไรเลย หมดวันแล้ว
มากมายนะครับอยู่ในหอประชุมใหญ่นะครับ
ขายอะไรเนี่ย
ผมไม่ผมอยู่ที่นี่แหละ
ก็เรียนเชิญได้เลยในขณะนี้
ครับผมอยู่กรมนี้แหละ ผมอยู่สำนักภาพยนตร์และวิดีทัศน์ที่ว่าผมว่าไปถ่ายไป ไปเนี่ยร้านเกมร้านคาราโอเกะ ไปจับทั้งจับทั้งอะไรบ่อยแหละ
เด็กเด็ก
พูดพูดไม่รู้เรื่องก็เอาแหละ
เด็กไม่รู้เด็กเดี๋ยวนี้วัยรุ่น
ไม่แต่ว่าส่วนมากของของหนองจอกในหนองจอกคลองสามวามีนบุรีพวกนี้ผมไม่ค่อยไปยุ่งเขาหรอก เพราะเราเข้าใจเขาว่าเขาทำมาหากินเราไปยุ่งเขาไปจับเขาปรับทีสามแสนสองแสนมันไม่คุ้ม เพียงแต่ไปคุยว่าเออนะอย่างนี้นะอย่าไปอย่าทำนะมันผิดกฎหมายอย่างนี้นะแนะนำพอแล้ว บางคนจับเอาจับเอาจับจนโอ้โหน่าเบื่อ แต่เรายังน่าเบื่อเลย <laughs>
เรายังเบื่อกัน
ใช่ ผมไม่ชอบหรอกไปเที่ยวจับ แนะนำดีกว่า ขออนุญาตนะครับ